สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Sissie Gypsy นะคะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุน ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2565 ค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Sissie Gypsy ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าอยากเจอกันในคลิปต่อๆไปก็ฝากกดติดตามช่อง Sissie Gypsy ไว้เพื่อที่เราจะได้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ อะไรจะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมถุนบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะคะ 3 ถ้วย The Magician 10 ถ้วย 4 ไม้เท้า The Chariot อัศวินถือดาบ The Star 6 ไม้เท้า The World 1 เหรียญ 4 เหรียญ 3 เหรียญเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนนี้นะคะ ภาพรวมก็ดูดีขึ้นมากเลยทีเดียวนะคะ คุณจะมีความสุขแล้วก็เหมือนใช้ชีวิตได้สดชื่นเฮฮาปาร์ตี้มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ เหมือนจะมีโชคดีมีโชคมีลาภดีขึ้นอย่างต่อเนื่องจากสิ่งที่มันเคยผ่านมา ก็ทำให้ชีวิตของคุณนะคะ มีความรู้สึกดีๆ มีกำลังใจดีๆ เพิ่มมากขึ้น ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และแม้กระทั่งความรักและครอบครัวของคุณนะคะ เหมือนปัญหาและอุปสรรคที่ผ่านมาที่คุณเคยพบเจอเนี่ย มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเนอะ เดือนนี้ใครที่ติดปัญหาอะไรอยู่นะคะ มันก็เหมือนว่าคุณมีมือที่มองไม่เห็นนะ เข้ามาช่วยคุณให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายเลยนะคะ ก็ <laughs> เดือนนี้ชาวเมถุนก็เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะคะ เป็นมิตรแล้วก็มีจิตใจดีกับทุกๆคน ก็ตามนิสัยของเพื่อนๆเลยนั่นแหละ ที่เป็นคนที่ friendly แล้วก็เข้ากันได้กับทุกๆคน ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีเมถุนเนาะจะมีความเนื้อหอมมาก เหมือนกับว่าใครๆก็อยากเข้ามาทำความรู้จักเป็น the star สำหรับกลุ่มคนหรือกลุ่มเพื่อนของคุณเลยนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสที่จะเป็นคนโดดเด่นดัง หรือเป็นคนที่มีคนรู้จักมากขึ้น ซึ่งก็ด้วยความที่คุณเป็นคนที่ค่อนข้างชอบเข้าสังคมอยู่แล้วนะ เหมือนกับคุณรักงานปาร์ตี้ เดือนนี้คุณจะมีความรู้สึกว่าอยากเจอคน อยากมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากขึ้น ซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆเลยสำหรับคุณนะคะ ยิ่งเดือนนี้นะบอกเลยว่ายิ่งคุณมีคนรู้จักหรือว่าเข้าสังคมมากเท่าไหร่ก็จะสร้างโอกาสสร้างรายได้แล้วก็โอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งมากขึ้นเลยทีเดียวนะคะ ในเรื่องของการเงินนะ เดือนนี้จะมีอะไรดีๆเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณหลายอย่างเลย การลงทุนหรือว่าการที่คุณได้ทำอะไรลงทุนเกี่ยวกับกิจการการค้าขายหรือว่านายหน้าอสังหาก็มีโอกาสมีรายรับที่ดีขึ้น คุณยังมีโอกาสที่ได้รับเงินก้อนนะคะ จากต่างชาติต่างแดนหรือว่า มีความโชคดีปิดดีลอะไรบางอย่างได้ทำให้คุณรู้สึกว่า happy มากขึ้นนะคะแต่ว่าในเรื่องของโชคลาภนะคะมันไม่ใช่โชคลาภที่มันจะลอยมาซะทีเดียวนะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องทำเองนะคะคือสิ่งที่คุณต้องดิ้นรนแล้วก็เดินทางเพื่อที่จะไปรับทรัพย์ก้อนนี้เข้ามานะแต่ว่ามันก็จะเป็นช่วงที่ดีขึ้นนะอะไรที่คุณเคยทำด้วยความยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยเพื่อที่จะได้เงินก้อนนี้มาในเดือนนี้คุณก็ใช้ความพยายามที่น้อยลงแล้วก็เหมือนทำน้อยแต่ได้มากมากกว่าที่คุณเคยประสบมาก่อนและในเดือนนี้นะคะคุณยังได้โอกาสที่จะเรียนรู้หรือว่าเพิ่มพูนประสบการณ์หรือความสามารถใหม่ๆที่จะก่อเกิดลาภผลเงินทองให้คุณเพิ่มมากขึ้นและคุณก็มีความสามารถหลากหลายมากขึ้นบางคนอาจจะเพิ่งค้นพบตัวเองว่าเฮ้ยคุณสามารถทำงานจุดนี้ได้คุณก็สามารถทำมันได้และก่อเกิดสร้างรายได้ให้ตัวคุณเองมากขึ้นไปอีกนะหรือแม้กระทั่งการจัดการเกี่ยวกับด้านการเงินนะคะคือคุณก็ไม่ใช่คนที่ใช้จ่ายเงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเนาะมีการจัดการมีการวางแผนการเงินเพื่อสร้างรากฐานแล้วก็ความมั่นคงให้กับตัวคุณเองแล้วก็ครอบครัวของคุณคุณสามารถจัดสรรเวลาได้ดีขึ้นนะคะทั้งในเรื่องของการทำงานแล้วก็เรื่องของการพักผ่อนคุณจะรู้สึกว่าเวลาของคุณเริ่มเหมาะสมแล้วก็ลงตัวมากขึ้นในช่วงนี้ดูซิอะไรอะไรก็ดูดีขึ้นหลายเรื่องเลยแม้กระทั่งเรื่องการงานนะคะก็มันจะมีโปรเจกต์บางตัวนะที่คุณเพิ่งทำสำเร็จลุล่วงไปแล้วมันสามารถทำให้คุณได้รับผลตอบแทนหรือว่า ผลที่กลับเข้ามาอย่างสร้างผลตอบรับที่ดีมากนะคะใครที่ทำงานอิสระนะก็สามารถสร้างชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนคุณดิ้นรนเพื่อที่จะให้คนอื่นรู้จักคุณคุณก็สามารถทำงานได้อย่างประสบความสำเร็จแล้วก็ก่อเกิดรายได้เข้ามาเป็นอย่างดีนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำงานประจำเนาะคือคุณก็สามารถทำงานสำเร็จแล้วก็มีโอกาสที่ได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนคุณจะได้รับข่าวดีอะไรบางอย่างนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานจากผู้ใหญ่ที่เคารพหรือคนที่คุณให้ความเคารพนะคะคุณอาจจะมีข่าวดีนะเกี่ยวกับเป็นโบนัสเกี่ยวกับยอดขายหรือว่าเป็นโบนัสสิ้นปีอะไรแบบนี้ค่ะที่ทำให้คุณค่อนข้างมีความสุขมากเลยหรือแม้กระทั่งบางคนนะคะก็มีโอกาสได้รับข่าวดีเกี่ยวกับตำแหน่งใหม่ มีผู้ใหญ่บางคนส่งโปรเจกต์ใหม่ๆให้กับคุณนะ ซึ่งคุณก็จะดูมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นนะคะ ส่วนใครที่รองานเนาะคุณมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ว่างานที่คุณได้ลงสมัครไปเนี่ยคุณเป็นผู้ถูกเลือกแล้วก็ได้รับงานนั้น หรือแม้กระทั่งใครที่กำลังอยากจะได้งานใหม่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้รับข่าวดีในการหางานใหม่ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่างานนั้นจะลอยมานะ คุณต้องดิ้นรนแล้วก็ฝ่าฟันเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ เพื่อที่คุณจะได้มีโอกาสได้รับงานใหม่ที่คุณอยากทำหรือว่ามีข่าวดีกลับเข้ามา แต่เดือนนี้ก็ยังมีสิ่งที่ต้องระวังนะคะ คือเหมือนกับว่าศัตรูหรือคนที่เป็นคู่แข่งของคุณเนี่ยจะแสดงตัวอย่างชัดเจนเลยว่าเฮ้ยฉันไม่ได้มาดีนะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาจะทำให้คุณเฟลหรือว่าทำให้คุณเกิดปัญหาบางอย่างนะคะ มีบางคนนะพยายามจะขโมยไอเดียของคุณหรือว่าเอาลูกค้าของคุณไปด้วยซ้ำนะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องใจเย็นๆ แล้วก็เหมือนกับคุณไม่เอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือนะคะ เพราะว่าคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีกว่ามากๆเลย ซึ่งผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุนคุณก็สนับสนุนคุณเป็นอย่างดี ฉะนั้นใครเขากลั่นแกล้งอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะแพ้ทางไปเอง คุณก็จะกลับมาเป็น number one อยู่ดีนะคะอ้าวในเรื่องของความรักนะคะ เดือนนี้นะ คุณจะมีความรักหนักแน่นนะ มั่นคงมีความสุขจนคนรอบๆข้างค่อนข้างอิจฉาคุณเลยนะคะ แต่ด้วยความที่คนเป็นคนที่ friendly นะ แล้วก็ช่วงเนี้ยคุณเหมือนเป็น the star เลยอะใครๆก็อยากเข้ามาทำความรู้จักอยากมาขายขนมจีบนะคะ มันก็อาจทำให้คุณลำบากใจบ้างว่า คุณมีเจ้าของแล้วนะ ถ้าคุณไปไหนมาไหนก็แนะนำค่ะ ไปกับแฟนคุณเลยจะได้ไม่มีปัญหา แล้วก็ลบคำถามว่าคุณมีแฟนหรือยังไปได้นะคะทำใจให้สบายๆเนาะแล้วก็ไปไหนมาไหนกับแฟน คนอื่นจะได้เข้าใจว่าคุณมีแฟนแล้วจะได้ไม่เข้ามาขายขนมจีบคุณนะคะ ในเรื่องของคนโสดนะคะ เดือนนี้คุณกำลัง enjoy ชีวิตโสดนะ มีคนเข้ามาพบปะพูดคุยมากหน้าหลายตา คุณกำลังเนื้อหอมมากๆเลย ซึ่งช่วงนี้มันทำให้คุณเลือกไม่ถูกเลยว่าคุณจะชอบใครหรือว่าคุณจะเลือกใครดี ก็ยังไม่ต้องเลือกก็ได้ค่ะ เพราะว่ามันยังมีโอกาสที่คุณจะพบเจอคนที่ใช่ในไม่ช้านี้แหละ แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้เวลาดูไปว่าใครที่ดีที่สุดแล้วว่าเข้ากับคุณได้ดีที่สุดนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ในอีกไม่ช้านี้แน่ๆเลยนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ